ดูเป็นแบบ เป็นทีมเลยนะครับ โอเคเข้ามาพูดเข้ามา โอเค ครับผมโอเคครับ
เอายังพร้อมยังครับ
พอฟังถ่ายคลิปหน่อย
เปิดแล้วเปิดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับพร้อมยังครับพร้อมไหม พร้อมนะครับ โอเคครับโรมครับพูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยครับว่าจัดขึ้นมาวัตถุประสงค์การจัดงานเพื่อ
จริงๆวันนี้นะครับเรามีจุดประสงค์งานคอนเซ็ปต์ของเรานะที่เราต้องการจะสื่อสารกับประชาชนก็คือว่า มันไม่ควรมีใครที่จะต้องติดคุกเพราะว่าล้อเลียนนายกรัฐมนตรีนะครับ เรามีความเชื่อเสมอครับว่านายกรัฐมนตรีกับเรื่องของความมั่นคงเป็นคนละอย่างกันนะครับไม่ควรเอามาปะปนกันนะครับมีคนจำนวนมากนะครับในรอบ3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่มีการจับกุมเพราะว่า มีส่วนในการล้อเลียนนายกรัฐมนตรี นะครับบ้างก็เปิดเพจนะครับเป็นเพจ Facebook นะครับที่มีจุดประสงค์ในการล้อเลียน บ้างก็เป็นอาจจะบอกว่าเป็นศัตรูทางการเมืองของคสช.นะครับแต่สุดท้ายแล้วมาตรการที่คสช.เอามาใช้กับบุคคลเหล่านี้นะฮะประชาชนเหล่านี้เนี่ย มันคือข้อหาความมั่นคงนะครับซึ่งเราคิดว่าทางเราคิดว่าควรจะแยกออกจากกันนะครับมันไม่ควรจะกลายเป็นสิ่งเดียวกันนะครับเรายังคงเชื่อว่าการล้อเลียนไม่ทำให้ ใครเดือดร้อนนะครับผมคิดว่ามันเป็นอารมณ์ขันของสังคมนะครับ การล้อไม่ใช่อาชญากร การล้อไม่ใช่อาชญากรรมคนล้อไม่ใช่อาชญากรนะครับประมาณนั้นนี่คือคอนเซ็ปต์ของงานวันนี้ของเรานะครับ มีใครจะถามเพิ่มไหมฮะ
ทางคสช.บอกว่าเป็นเรื่อง112อันนี้คิดว่าไงฮะ
ผมคิดว่าตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะครับเวลาเราพูดถึง112นะครับ กรณีของคุณแม่จานิวนะครับผมได้เห็นข้อความนะครับและผมก็
ผมต้องเงียบจริงๆนะ
อันนี้ ผมพูดในฐานะที่ผมจริงๆผมว่าประชาชนธรรมดาก็มีความเข้าใจได้นะครับว่าไอการพูดคำว่าจ้าเนี่ย ไม่เข้า112แน่ๆนะครับการตีความ112เนี่ยเวลาเราตีความเราไม่ควรจะตีความเพื่อแบบเป็นผลร้ายกับบุคคลขนาดนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าพอมันมีการพูดคำว่าจ้าแล้วมันเอาไปกลั่นแกล้งทางการเมืองนะครับโดยการแบบไปโยง112เนี่ย มันจะเกิดคำถามต่อมาเลยว่าแล้วบุคคลก่อนหน้านี้ที่โดนไปจำนวนมาก ตกลงเขาทำผิดอะไรกันแน่นะฮะ คือเคสจานิวเนี่ยเคสแม่จานิวเราเห็นถูกไหมฮะแต่เคสจำนวนมากเราไม่เห็นว่าสุดท้ายเนี่ยคืออะไรมันไม่มีการตรวจสอบถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราจะตรวจสอบเราจะเจอเพดานเราตรวจสอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องโยนคำถามไปที่คสช.ด้วยว่า เคสแม่จ่านิวโดนขนาดนี้แล้วคนอื่นๆเนี่ยมันเป็นยังไงเขามีการหมิ่นจริงๆหรือเปล่ามันเข้าองค์ประกอบทางกฎหมายหรือว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง ผมมีความสงสัยนะครับว่าอย่างกรณี8คนที่มี2คนโดนนะครับก็ไม่มีข้อพิสูจน์หรือการพิสูจน์อะไรได้ถูกไหมฮะ อาจจะเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองก็ได้นะครับ และนี่คือปัญหานะครับผมคิดว่าสิ่งที่คสช.กำลังทำนะครับก็คือเอาความรู้สึกของประชาชนนะครับไปใช้เพื่อปกป้องตัวเองนะครับเรารู้กันดีว่า112เมื่อเราพูดถึง112เนี่ย มัน ไม่ต่างกับข้อหาที่บอกว่าคุณกำลังฆ่าคนตายถูกไหมฮะมันเป็นข้อหาที่หนักนะครับแล้วก็เป็นข้อหาที่ประชาชน ไม่สามารถจะตรวจสอบอะไรได้อยู่แล้วเมื่อคสช.ใช้112ต่อประชาชนคนอื่นๆโดยไม่มีการชี้แจงที่มันมีเป็นเหตุเป็นผลหรือตรวจสอบได้นะครับ ทุกคนก็พร้อมที่จะเงียบถูกไหมฮะแต่พอเป็นกรณีแม่จ่านิวถูกไหมฮะมันมีคนจำนวนมากมันมีพยานหลักฐานมันมีหลักฐานออกมาว่าแบบนี้มันไม่เข้าองค์ประกอบ ผมคิดว่าเราต้องตั้งคำถามต่อไปว่าแล้วการดำเนินคดีบุคคลตามมาตรา112ก่อนหน้านี้เนี่ย มันมีความผิดจริงๆหรือเปล่ามันเข้าองค์ประกอบตามกฎหมายไหม นะฮะ ผมนะฮะแล้วก็คณะนะฮะเพื่อนๆหลายคนนะเราเรียนกฎหมายมากฎหมายอาญานะฮะจริงๆเคสที่ไปขึ้นสู่ศาลฎีกาเรื่องมาตรา112เนี่ยจริงๆมีน้อย พูดง่ายๆโดยสรุปก็คือการที่จะเข้าองค์ประกอบตามประมวลกฎหมายมาตรา112เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แบบมันง่ายขนาดนี้ไม่ใช่พูดคำว่าจ้าแล้วก็โดน112นะครับผมเลยคิดว่าตอนนี้สิ่งที่คสช.กำลังทำก็คือการเอาเรื่องข้อหาความมั่นคงเนี่ย ซึ่งมันกระทบกระเทือนต่อจิตใจของประชาชนจำนวนมากเนี่ยมาใช้กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ ทำเสมือนว่าคสช.กับรัฐไทยเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันซึ่งผมว่ามันไม่ใช่นะครับ
ในฐานะของนักกฎหมายนี่มองว่าสิ่งคสช.อ้างว่าพวกเราเป็นพวกที่กระทำความผิดซ้ำซากทำให้เขา อยากจะทำอะไรให้มันเกิดความหลากจำขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้จับการจับ แม่ของจานิวเป็นตัวประกันหรือเปล่า ถ้ามองดูในมุม
คือถ้าสมมติว่าคสช.พูดอย่างนั้นเราก็ไม่ควรจะอ้างเรื่องกฎหมายถูกไหมฮะคือถ้าคสช.อ้างเรื่องกฎหมายเนี่ยมันเป็นคนเรื่องกับอำเภอใจนะครับ ผมคิดว่าสุดท้ายถ้าเราบอกว่าเราปกครองด้วยกฎหมายนะฮะ มันจะมาบอกว่าความผิดซ้ำซากอย่างนี้ทำไม่ได้นะฮะเราอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าปกครองด้วยกฎหมายนะครับมันเป็นเรื่องทางการเมืองแล้วเท่ากับว่าคสช.กำลังยอมรับหรือเปล่าว่าสิ่งที่คสช.ทำไปเป็นเรื่องทางการเมืองไม่ใช่เรื่องทางกฎหมายนะฮะหรือ พูดโดยสรุปก็คือการที่ คืออันนึงนะฮะคือแม่จ่านิวนะฮะเขาไม่เคยทำความผิดซ้ำซากถูกไหมฮะคนที่ถ้าเกิดคสช.กำลังหมายถึงคือจ่านิวที่กระทำความผิดซ้ำซากแต่จ่านิวไม่ได้รับผลอะไรถูกไหมฮะแต่กลายเป็นผู้เป็นแม่ที่โดน อย่างนี้เท่ากับว่าต้องเล่นลูกไม่ได้เลยเล่นแม่หรือเปล่าซึ่งผมว่าอย่างนี้เราไม่ได้ปกครองด้วยกฎหมายอีกต่อไปนะฮะแล้วผมว่าสังคมไทยจะอยู่แบบนี้ไม่ได้นะครับ
อยากฝากอะไร
เมื่อไม่นานกกตเขาออกมาพูดถึงเรื่องเสื้อเรื่องเพจอะไรเนี่ยที่เรื่องโหวตโนซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นของกลุ่มเราทีนี้ เราเอาไงต่อ ว่า
จริงๆผมได้ร่วมงานเสวนานะครับที่จัดโดย Asia Foundation นะครับ คนที่มาพูดเป็นตัวแทนของกกตชื่อคุณวันชัย ใจกุศลนะครับผมถามเขาซื่อๆครับว่าสุดท้ายเนี่ย ใครเป็นคนตีความ ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นการกระทำความผิดนะครับเพราะว่าตัวถ้าเราไปดูตัวกฎหมายมันเขียนกว้างมากแล้วก็ค่อนข้าง เว้นช่องให้ใช้ดุลพินิจค่อนข้างเยอะนะครับ
เขาบอกว่าให้เล่น
กกตก็บอกว่าเป็นอำนาจของกกตนะครับแล้วก็กกต
แล้วก็สัมภาษณ์ ข้อความ
จะเป็นคนที่จะอาศัยมติของกกตนะครับในการชี้ว่าเรื่องใดนะครับเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ประชามติ
เราปรับเสียงกีตาร์ลงเบาๆ
นะครับ พูดง่ายๆคือกกตต้องออกมาเป็นประชามตินะครับการไปแจ้งความ
จะได้สัมภาษณ์กันแบบ สะดวก
โดยอาศัยแค่แบบ
ใจกันมาก
อย่างเช่นคุณสมชายถ้าคุณสมชัยจะไปแจ้งความบอกว่าคนคนนี้ทำผิดพรบประชามติเนี่ยทำไม่ได้นะครับต้องอาศัยมติกกตนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ถามว่าแล้วอย่างเสื้อเนี่ย ขายได้ไหมเขาก็บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับกกตเนี่ยจะไปแจ้งความไหมแต่อย่างวันนี้เราขายเสื้อไม่ได้เพราะทางเจ้าหน้าที่ทหารกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความกังวลว่ามันผิดพรบประชามตินะครับซึ่งเราก็ยืนยันนะครับว่าเราไม่ได้ทำผิดการจะทำผิดหรือไม่ผิดต้องให้กกตเป็นคนตีความกกตมีหน้าที่จะต้องไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับพวกเรานะครับและที่สำคัญเสื้อของพวกเรานะครับไม่มีข้อความพูด
เพลงให้เด็กชายตู่ ชายตู่เนี่ย มันเป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่
เรื่องรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำ นะฮะ เราบอกว่าเราโหวตโน
ชอบเอา
ไม่รับกับอนาคตที่ไม่ได้เลือกนะฮะ
หิ่งห้อย
โอเค
ร้อนมากเลยครับคุณป้า
มันจริงๆเนี่ยเราอาจจะสื่อสารเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญถูกไหมฮะแต่เราก็พยายามเลี่ยงที่สุดเท่าที่จะเลี่ยงได้นะครับผมคิดว่า
ขอบคุณมากครับ วันนี้ใครยังสู้อยู่ยกมือขึ้นหน่อยเร็ว เยี่ยม ใครยังสู้ขอเสียงหน่อยเร็ว
มันควรจะเปิดช่องมันควรจะเปิดให้คนได้พูดได้แสดงความคิดเห็นและที่สำคัญถ้าเกิดเราไปดูตัวกฎหมายของกกตนะครับการจะผิด
อะไรนะครับ ขอบคุณมาก
กฎหมายของกกตได้เนี่ยผิดกฎหมายพรบประชามติได้เนี่ย
ผมละเกรงใจพี่นักข่าว ผมก็สัมภาษณ์กันอยู่นะเราก็จะ
มันต้องมีเหตุในลักษณะที่ว่าจูงใจให้คนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างใดอย่างหนึ่ง
แทรกเสียงเข้าไป ถือว่าเป็น
ซึ่งปัญหาก็คือใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นแบบไหนเห็นแค่นี้แล้วคนจะรู้สึก
วอระหว่างให้สัมภาษณ์ เล่นไปเลยนะครับ
อยากไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่าพี่ๆนักข่าวเห็นโลโก้นี้แล้วอยากจะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับ
ทาง ผม
คือสุดท้ายผมคิดว่าคนเราเนี่ยมันฟังเหตุและผลในการตัดสินใจว่าจะทำอะไรไม่ทำอะไรนะฮะ
ไม่ค่อยถนัดเล่นเร็วเท่าไหร่ ดูหุ่นผมเลยครับ 120กว่าโลเนี่ยเล่นเพลงเร็วๆมันจะเหนื่อย
ผมคิดว่า แฟร์ๆนะฮะประชามติเปิดให้ทุกฝ่ายได้พูดดีกว่านะครับมันการบีบอย่างนี้
มาก โอเคผมมีเพลง
มันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนะครับ
เล่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งนะฮะ ชื่อเด็กชายตู่นะฮะ
โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีเด็กคน
โรมคะพอดีว่าคนใน Facebook ไลฟ์ถามว่าโรมเป็น ลูกครึ่งอะไรคะ
อ๋อผมลูกครึ่งอเมริกันฮะ
ครึ่งอเมริกันนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ถามพี่แอฟริกัน
ใครคิดทันบ้างอ่ะ
ว่าใครได้จับหิ่งห้อยเก็บเอาไว้ใต้หมอน นอนคืนนั้นจะฝัน ฝันเห็นดวงดาวมากมาย ฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิงฝันแสนสวยงาม นะฮะผมโดนส่งซิกให้เงียบอีกแล้วนะครับ เด็กน้อยนั่งตักคุณยายเอ่ยถามความจริง ยายยิ้มกินหมากหนึ่งคำไม่ตอบอะไรสายหัวใจเด็กน้อยอยากเห็นจริง เห็นดวงดาวมากมาย อยากเห็นเจ้าชายเป็นคิงฝันแสนสวยงาม หิ่งห้อยนับร้อยนับพัน ส่องแสงระยิบระยับกัน สว่างสวัยไปทั้งต้นลำพู เด็กน้อยแอบออกมา ไล่ของแสงน้อยมาดู ใส่ไว้ในกล่องงามหรูซ่อนไว้ใต้หมอนและนอนคอยฝันดี ตื่นเช้าพอได้ลืมตามองเห็นคุณยาย มาแกล้งถามว่าเจออะไรสนุกแค่ไหนที่ฝัน ใจเด็กน้อยจึงทบทวน ฝันเห็นอะไรมากมาย ผลเร็วไวใต้หมอนบนฟ้านั้นดู หิ่งห้อยในกล่องตอนนี้มันนอนตัวหนึ่ง ไม่สวยดังสิ้นตอนอยู่ใต้ต้นลำพูส่องแสง ใจ ยายจึงยิ้มและสอนตาม จะมองเห็นความงามที่จริง อย่าขังความจริงไม่เห็นอย่าขังคนคิดต่าง หิ่งห้อยนับร้อยนับพัน ส่องแสงระยิบระยับกัน สว่างสวัยไปถึงต้นลำพู เด็กน้อยแอบออกมา เปิดฟ้าและแง้มมองดู นอนน้อยในกล่องงามรู้เปล่งแสงสดใสบินไปรวมกัน